สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Bird Eye View นะคะ วันนี้เราจะมากันในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องไพ่อยากจะบอกอะไรกับชีวิตเราในช่วงนี้นะคะ และแน่นอนค่ะ สปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะ เป็น JUVI นั่นเองค่ะ ซึ่ง JUVI นะคะเขาเป็นอาหารเสริมสำหรับผิวนั่นเองนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเออช่วงนี้นะคะ ผิวพรรณไม่สดใสไม่เปล่งปลั่งก็แนะนำเลยนะคะ ทาน JUVI น่าจะเป็นตัวช่วยของคุณได้ดีมากๆ แล้วจริงๆเขาพกพาง่ายมากทุกคนคือเป็นซองเล็กๆ แล้วก็สามารถที่จะพกไปกินแบบช็อตกันได้เลยนะคะ ก็น่าจะเหมาะมากๆเลยสำหรับช่วงอากาศที่แบบผดขึ้นง่าย อากาศร้อนแบบนี้ทุกคนคือช่วงนี้นกอะผดขึ้นง่ายมากนะเพราะรู้สึกว่าแบบเอออากาศมันร้อนสุดๆเลยนะคะ แต่ JUVI ก็เป็นตัวช่วยหนึ่งนะคะ ที่ช่วยทำให้ผิวเราแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ในการสู้กับแสงแดดในช่วงนี้นะคะมันอาจจะไม่ใช่เป็นวิตามินที่แบบกันแดด แต่นกรู้สึกว่าเขาเป็นวิตามินที่ทำให้ผิวเราแข็งแรง มันก็จะทำให้เราแบบ เอ่อมลภาวะอะไรต่างๆนะคะ มันก็ปกป้องกันได้ดีมากยิ่งขึ้น กองไพ่ในวันนี้เนี่ยเราจะมีให้ทั้งคนเลือกกันทั้งหมด สี่กองด้วยกัน กองไหน pop up โดดเด่นมากที่สุดก็เลือกฟังคำทำนายกันได้เลย งั้นไปลุยกันเลยเนาะ
มากันแล้วค่ะสำหรับกองไพ่ทั้งสี่กองของเราในวันนี้กองไพ่กองไหนโดดเด่นมามากที่สุดและไพ่อยากจะบอกอะไรกับคำทำนายคุณในช่วงนี้มาเลือกกองไพ่กันแล้วมาฟังกันเลยค่ะ
มาค่ะทุกคนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ตื่นเต้นไหม <laughs> มาตื่นเต้นกองที่หนึ่งนะคะ มีสิ่งอะไร ที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณในช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ เจ เจ View Reverse ห้าถ้วย เด็กถือเหรียญ นกว่านกพอจะรู้แล้วนะ Love about คือนกว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณมากที่สุดในช่วงเวลานี้นะคะ เขาน่าจะอยากบอกว่าให้คุณ มีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าบ้างนะคะ บางคนเนี่ยเอาจริงๆหลายๆอย่างในชีวิตคุณที่ผ่านมามันเจออะไรหนักๆมามากแล้วล่ะ เจออะไรที่มันแบบ toxic เจออะไรที่จุกจิกในชีวิตมามากแล้ว ช่วงเนี้ยมันน่าจะเป็นช่วงที่เบาได้มากขึ้น สบายได้มากขึ้น ไพ่ออกมาบอกว่าสิ่งสำคัญคือไม่อยากให้คุณก้มมองอดีตแล้ว แล้วก็ไม่อยากให้คุณไปโทษตัวเองกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น หรือไม่อยากให้คุณดึงตัวเองไปกับเรื่องเก่าๆที่มันเกิดขึ้นในอดีตนะคะ สิ่งที่เขาอยากให้คุณทำก็คือกลับมาโฟกัสกับความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็โฟกัสกับปัจจุบัน มีความสุขกับปัจจุบัน มีความสุขกับสถานการณ์ตรงหน้าของคุณ มีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิต แล้วก็มีความสุขกับ สิ่งที่มันกำลังจะเป็นไปนะคะไพ่ขึ้น Love About นกว่าจริงๆสิ่งที่นกเห็นในตัวคุณมากๆเลยนะคุณรายล้อมไปด้วยบริวาร และคนที่เขารักคุณและคนที่เขาอยากเห็นคุณมีความสุขอยากเห็นคุณเจอคนดีๆอยากเห็นคุณพบรักอยากเห็นคุณ ได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขที่ไม่ใช่แบบ ก้มไปมองสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมีกำแพงไม่กล้าตัดสินใจหรือไม่กล้าทำอะไรเพราะว่ามันมีปัญหาบางอย่างที่เคยเกิดขึ้นแล้วคุณไม่สามารถก้าวข้ามผ่านมันได้นะว่าคนรอบข้างหรือว่าคนในชีวิตคุณอาจจะอยากบอกว่าคุณได้ผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วนะคะได้ได้ผ่านช่วงเวลาของความ toxic ได้ผ่านช่วงเวลาของความแบบ จุกจิกในชีวิตมาแล้วสิ่งที่ไพ่ออกมาบอกว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตนะคะคุณน่าจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ การันตี success นกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณมุ่งหวังสิ่งที่คุณตั้งใจถ้าเป้าหมายของคุณในปีนี้มันคือการ มีความมั่นคงในงานมันก็จะเป็นเรื่องนั้นแต่ถ้าเป้าหมายคุณในปีนี้เป็นเรื่องความรักก็อาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้แต่การันตี success ขึ้นมาบอกว่าสิ่งไหนที่มันเป็นสิ่งที่คุณมุ่งหวัง สิ่งไหนที่มันเป็นสิ่งที่คุณต้องการหรือสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่คุณปรารถนา การันตี success ขึ้นนะคะนั่นหมายถึงว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ประสบความสำเร็จ อืม ถ้าคุณสงสัยว่าคนที่ไม่ดีกับคุณ คนที่เขาทำอะไรไม่น่ารักกับคุณสุดท้ายเขาจะได้รับสิ่งนั้นกลับไปไหม ไพ่ออกมาบอกว่า พวกเขาจะได้ค่ะแต่มันเป็น timing มันเป็นช่วงเวลาเดี๋ยวคุณจะได้รู้ในอนาคตมันอาจจะเป็น ปีนี้เลยก็ได้อาจจะเป็นอีก สองถึงสาม ปีอาจจะเป็นอีกห้าปีสิบปีแต่บอกได้เลยว่าสุดท้ายแล้วค่ะคนเราหนีสิ่งที่เขาทำไม่พ้นหนึ่งสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วไม่พ้นมันจะวนกลับมาในชีวิตเขาอีกแน่ๆ ไพ่ออกมาบอกว่าคุณต้องเดินไปข้างหน้านะเพราะมันเห็นว่ามันมีหนทางในชีวิตของคุณอีกมากมายที่อยากให้คุณเดินไปมีการผจญภัยมีการเจอคนใหม่ๆมีการ เจออะไรต่างๆที่จะอยู่ข้างหน้าคุณแล้วมันการันตีว่ามันจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นคุณได้ผ่านช่วงเวลาแห่ง บททดสอบช่วงเวลาแห่งความ toxic ช่วงเวลาแห่งความจุกจิกช่วงเวลาแห่งปัญหาต่างๆในชีวิตมาแล้วนะว่า คุณเป็นคนเก่งและกำลังจะเป็นคนแกร่งแล้วก็จะเป็นคนที่เจอสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขได้ในอนาคตนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณ มากันต่อสำหรับกองที่สองค่ะ อะไรคือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะ คือนกก็รู้พร้อมไปกับทุกคนนะคือนกแบบไม่ได้รู้มาก่อนว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะคะเด็กถือเหรียญ อู้ไหนถือถ้วย โอเค เลิศ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะ คือ ตอนเนี้ย คุณอาจจะเป็นคนที่มีกำแพง มีเกราะป้องกันบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ ที่ทำให้คุณ รู้สึกว่าชีวิตของคุณอะปลอดภัย แต่ว่า สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณในอนาคต คือเขาอยากให้คุณเนี่ยนะคะ ลดเกราะ ป้องกัน ที่มันเกิดขึ้นในความรู้สึกของคุณ เพราะว่าแนวโน้มในอนาคต คุณจะมีคนเข้ามา แล้วเขาดูอยากดูแล อยากเอาใจใส่ อยาก take care อยากใช้ความเป็นตัวเขา อยากใช้ความดีของเขาบางอย่างในการเข้าหาคุณ ทีเนี้ยไพ่ออกมาบอกว่าถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในสภาวะของความเปราะบาง ตัวเองอยู่ในอะไรก็ตามที่มันเป็นคำถามกับเรื่องบางเรื่อง หรืออะไรก็ตามที่ไม่สามารถดึงตัวเองออกมาได้ หรือคุณตั้งกำแพงสูงมากๆ นกไม่ได้บอกว่าคุณยังไม่ move on จากแฟนเก่า นกไม่ได้บอกว่าคุณยังจมอยู่กับอดีต แต่นกว่า กำแพงของคุณน่ะ มันสร้างขึ้นจาก ประสบการณ์ในชีวิตคุณ เหมือนที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอเรื่องบางเรื่อง อะไรบางอย่างที่มันไม่ดี คุณอาจสมมุติสมมุติคุณอาจจะเจอ ความสัมพันธ์หรือความรักที่มันทำให้คุณเจ็บมากๆ จนคุณไม่อยากรักใครอีกแล้ว คือคุณมีเพื่อนได้ มี connection มีบริวารในชีวิตได้ แต่ถ้าให้คุณเปิดใจให้กับใครตอนเนี้ย คุณไม่พร้อม ซึ่งไพ่อะออกมาบอกว่าอยากให้คุณเปิดใจจังเลยอะ แล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ใช้ความเป็นเสน่ห์ของคุณให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ใช้ความเอาใจใส่ การชอบดูแลคนอื่น การชอบ take care คนอื่นให้เป็นประโยชน์ ไพ่ออกมาบอกว่าอยากให้คุณลดเกราะ แล้วก็ลดกำแพงลงนะคะ เพราะว่ามีสิ่งที่ไพ่อยากจะพูดกับคุณในอนาคต อันนี้นกยังไม่เห็นนะ นกเห็นพร้อมกับทุกคนเลยนะ ใบแรกค่ะ Change in your life คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิต คุณจะมีคน ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ Protect from negative อืม แต่คุณก็ยังมีกำแพงกับเขาอยู่ดี แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ เขาจะเข้ามาเพื่อดูแลความรู้สึกคุณ เขาจะเข้ามาเพื่อปกป้องคุณ เขาจะไม่ใช่คนที่เข้ามาเพื่อทำลายคุณ เขาไม่ใช่คนที่เข้ามาเพื่อทำลายจิตใจคุณ เขาจะเข้ามาเพื่อ ดูแลความรู้สึกของคุณมากๆ ต้องบอกก่อนว่าคนนี้เนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของความรักก็ได้ หรืออาจจะเป็นก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ แต่เอาเป็นว่านกว่า ถ้าคุณมีกำแพงกับเรื่องไหน สมมุติว่าคุณมีกำแพงกับเรื่องความรัก คนคนนี้ที่เข้ามาอาจจะเป็นเรื่องความรัก ถ้าคุณมีกำแพงกับมิตร กับเพื่อน เพราะว่าเคยเจ็บปวดหรือเคยเฮิร์ตเพราะเพื่อนบางคน คนนี้อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ Get together with friend นกว่า คนคนนี้จะเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีในชีวิตคุณ ต่อให้สมมติว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันเข้ามาด้วย way ของความเป็นคนรัก แต่คุณไม่ให้ ไม่ให้ค่ะ ไม่ให้ status ไม่ให้สถานะ ไม่ให้ความชัดเจนใดๆ เขาโอเค ที่จะเป็นเพื่อน เป็นมิตรภาพที่ดีในชีวิตของคุณ นกว่าคุณจะได้เจอกับความสัมพันธ์ หรือว่าได้เจอกับใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตคุณที่เขาอยากแบบ อยากให้คุณ อยากเห็นคุณยิ้ม อยากเห็นคุณมีความสุข อยากเห็นคุณมีชีวิตที่ดีมากขึ้น <sighs> ดีจัง ไปกันต่อสำหรับกองที่สามกันเลยดีกว่านะคะ ไพ่มีอะไรคะที่อยากจะบอกกับคุณคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ สองเหรียญ King ถือคทา reverse อ่า น่าสนใจ เลิศ เอ่อ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณก็คือมันมีบางอย่างค่ะ ที่คุณไม่สามารถที่จะ move on ได้ อาจจะเป็น ความผิดบางความผิด ความรู้สึกบางความรู้สึกคนบางคน แต่เป็นว่านกรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะ move on จาก สิ่งสิ่งนี้ได้ แล้วคุณไม่กล้าที่จะ take action ไม่กล้าที่จะทำบางอย่าง คืออันนี้อาจจะเป็นกรณีสมมุติสมมุติละกันว่าคนนี้อาจจะเป็นใครบางคนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณ แล้วคุณรู้สึกอยากจะกลับไปแก้ไขบางอย่าง อยากจะกลับไปทำอะไรบางอย่างกับคนคนนี้ อยากจะกลับไป balance เขา อยากจะกลับไปประคองเขาไว้ในชีวิต หรืออยากจะทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ แต่คุณไม่กล้า ไม่กล้าที่จะลงมือทำ ชีวิตคุณเบื้องหน้าคุณ เหมือนจะมีความสุข เหมือนคุณจะ happy เหมือนชีวิตคุณต่างๆมันจะ run ไปได้อย่างดี แต่ว่าคุณก็ไม่สามารถที่จะ move ไปได้ นกว่ามันมีเรื่องบางเรื่องหรือคนบางคนหรืออาจจะเป็น สิ่งบางสิ่งก็ได้ที่เป็นสิ่งที่คุณยังไม่สามารถที่จะเอาออกจากความรู้สึกของคุณได้ หรือเอาออกจากใจคุณได้ หรือเอาออกจาก สภาวะจิตใจของคุณได้นะคะไพ่ในอนาคตก็เลยออกมาบอกว่า reconciliation great passion job and career เอาอย่างนี้คือไพ่นกอะมันตีได้หลายเรื่องมาก จริงๆมันตีไปสองเรื่อง ถ้าไม่เป็นเรื่องการงานการเรียนก็เป็นเรื่องความรัก แต่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร คุณจะได้โอกาสในการกลับไปทำสิ่งนั้นอีกครั้งหนึ่ง บางคนเป็นเรื่องการงานการเรียน มีบางอย่างที่คุณอยากเรียน มีบางอย่างที่คุณอยากทำงาน หรือบางคนอาจจะ drop ไว้หรืออะไรเงี้ย แล้วคุณอยากกลับไปเรียน อยากกลับไป work hard กับบางสิ่ง กับเรื่องการงานการเรียนในชีวิตคุณ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับไปนะคะ หรือบางคนเป็นเรื่องความรัก คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้วนกลับไปอีกเช่นกัน นกว่ามันเป็นการวนกลับไป เพื่อที่ คือตอนเนี้ยอะไรต่างๆในชีวิตคุณคุณอาจจะมีคำพูดว่าแบบ ไม่อะไม่กล้าลงมือทำ ไม่ไม่กล้าติดต่อไป ไม่กล้าทำอะไร ตอนนี้ยังไม่พร้อม แต่อยากให้รู้ว่าแนวโน้มในอนาคตอะค่ะ มันจะมีอาจจะมีสถานการณ์ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่อยู่ๆ คุณก็อยากที่จะเดินหน้าเข้าไปเพื่อ เปลี่ยนแปลงหรือเพื่อแก้อะไรบางอย่าง หรือแก้ไขบางสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้น แต่ไพ่ออกมาบอกว่าคุณจะได้ทำ ขอนกดูหน่อย A period of ill health depression คุณไม่ควรปล่อยมันไว้นาน เพราะนกว่ามันจะทำให้คุณยิ่งแย่ คือนกอะไม่ได้รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แย่ แต่หมายถึงว่าสภาวะจิตใจคุณอะมันจะแย่ คือตอนนี้อย่างที่นกบอกเนาะ คุณสามารถใช้ชีวิตได้ปกติ สามารถทำอะไรต่างๆได้ปกติ แต่เอาเป็นว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ถูกกลบฝังไว้ แต่คุณรู้เปล่าว่า มันแค่ถูกกลบ แต่มันแค่รอวันที่มันจะถูกปะทุขึ้นมา ซึ่งสิ่งที่ไพ่นกบอกก็เลยออกมาบอกว่ากลับไปทำอะไรเถอะ กลับไปแก้ไข กลับไปเปลี่ยน กลับไปพูดอะไรที่มันค้างๆ หรือกลับไปทำอะไรที่คุณอยากทำเถอะ เพราะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคือถ้าคุณไม่ทำ สภาวะจิตใจคุณในอนาคตมันจะแย่ นะคะ มันจะดิ่ง มันจะมีเรื่องให้คุณแบบ ไม่มีความสุขในชีวิต มันจะไปต่อได้ยาก นกอาจจะบอกรู้ดวงของนกเสมอเลยว่า ความเสียใจมันจะอยู่กับเราได้ในช่วงหนึ่ง แล้วมันจะหลุดไปจากชีวิตเรา แต่ความเสียดาย มันจะไม่มีวันที่จะหายออกไปจากใจเราได้ง่ายขนาดนั้น ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะไม่หายนะ แต่มันเหมือนกับ คล้ายๆเราเสียดายกับเรื่องบางเรื่องที่เราไม่ได้ทำ หรือมันเป็นความค้างคาในความรู้สึกกับเรื่องบางเรื่อง เพราะฉะนั้นถ้าถามไพ่นกอะทำเหอะ เพราะว่าสิ่งที่ไพ่นกเห็นก็คือสภาวะจิตใจคุณมันจะไม่ได้หลั่นล้าเหมือนทุกวันนี้แล้วนะคะ ในอนาคตนะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ก็อยากให้วนกลับไปแก้ไขบางอย่าง หรือวนกลับไปทำบางอย่าง ไปกันต่อ กองที่สี่ ไพ่มีอะไรคะ ที่อยากจะบอกกับคุณ Two of Cups สี่เหรียญ เก้าดาบ Rebuild อืม ขอดูเพิ่มหน่อย ขออีกสักใบหนึ่งได้ไหม สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณน่ะ นกว่าในชีวิตคุณน่ะ มีคนที่เขาเป็นห่วงคุณมากๆเลย เป็นห่วงคุณมาก รักคุณมาก แล้วก็แคร์คุณมาก คือนกไม่ได้บอกนะว่าคนนี้เป็นใคร อาจจะเป็นครอบครัวก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ แต่เป็นว่าคนคนนี้เขารักแล้วก็แคร์คุณมากค่ะ แต่ไพ่ขึ้นสี่เหรียญ นกว่า ไม่รู้ทำไมความรู้สึกของเขา ย้ำว่าเขานะ รู้สึกว่าคุณ ไม่ได้แคร์เขาขนาดนั้น หรือว่ารู้สึกว่าคุณอะไม่ค่อยได้โฟกัสที่เขาขนาดนั้น คือนกว่าอาจจะมีเพื่อน หรืออาจจะมี แฟน หรืออาจจะเป็นคนรัก หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณก็ได้บางคนที่เขาแบบ เขารักแล้วก็เป็นห่วงคุณมากๆ แต่เขาก็รู้สึกได้ว่า ไม่รู้ทำไมในช่วงนี้ คุณดูไม่ค่อย ไม่ค่อยสื่อสาร ไม่ค่อยทำอะไร หรือว่าไม่ค่อยแคร์เขาเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วไพ่มันขึ้นเก้าดาบ เอาจริงๆเขาเครียดนะ คนคนนี้บางคนอาจจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตของคุณมานานแล้ว อย่างที่นกบอกอะถ้าเป็นแฟนก็เป็นแฟนที่คบมานาน ถ้าเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนที่อยู่ในชีวิตกันมานาน ถ้าเป็นครอบครัวก็เป็นคนในครอบครัวเลย มันเป็นสภาวะที่คุณอาจจะไม่มีเวลา หรืออาจจะไม่ได้โฟกัสกับใครบางคนเลย ทีนี้มองขอดูหน่อย ในอนาคตเป็นไงบ้างคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณในอนาคตก็คือ นกว่าในอนาคต คุณจะมีปัญหาบางอย่างในชีวิต ไม่รู้ว่าเรื่องนั้นมันคือเรื่องอะไร แต่เป็นว่า เขาอะ คนนี้อะจะเป็นคนที่อยู่ข้างๆคุณ คุณจะเห็นเขาได้ชัดมาก ไม่ว่าจะเป็นในบรรดาเพื่อนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นในบรรดาคนในครอบครัว คือคุณจะเห็นเขา ได้ชัดมากๆ แล้วไพ่ออกมาบอกว่า ถ้าคุณได้เห็นแล้วอะอยากให้คุณแคร์เขาให้มากๆ เพราะว่าคุณจะไม่มีวันได้ความรักแบบนี้ จากใครได้ง่ายๆนะคะ นกว่าในชีวิตคุณน่ะมีคนบางคนในชีวิตที่คุณอาจจะ ละเลย มองข้ามหรืออาจจะไม่ ไม่ได้ ใส่ attention ไปที่เขา ไม่ได้สนใจที่เขาเท่าที่ควรอะไรเงี้ย แต่เขาเป็นคนที่รักคุณมาก เป็นคนที่แคร์คุณมาก แล้ววันหนึ่งในอนาคตคุณจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิต ซึ่งไพ่นกไอเด่นสองอย่าง ถ้าไม่เป็นเรื่องความรัก ก็จะเป็นเรื่องสุขภาพ ซึ่งเขาอ่ะจะ pop up มามากที่สุดว่า หนึ่ง เขาอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ หรือสอง เขาอาจจะเป็น ครอบครัวที่ดีที่สุดของคุณก็อาจจะเป็นคนรักที่ดีที่สุดของคุณ แต่ ตอนนี้ถ้าคุณมาดูคลิปนี้แล้วคุณแบบรู้สึกถึงใคร เช่นแบบเออช่วงนี้เราไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อนคนนี้เลยเว้ย แต่เราเคยสนิทกันมากๆเลยนะ หรือว่าเออช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเวลาไปกินข้าวกับป๊าแม่เลยอะไรเงี้ย ลองหาเวลาดูค่ะ ไพ่ออกบอกว่าอยากให้คุณลองหาเวลาให้เขาดู เพราะว่าเขาแอบมีความรู้สึกน้อยใจ แล้วก็แอบมีความรู้สึกนิดๆว่าแบบ เขายังสำคัญอยู่ไหมในชีวิตคุณ นะคะ โอเค จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Pick a card ในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ น่าจะเป็นหัวข้อที่แบบ โอ้โห เอาจริงๆก่อนอ่านไพ่นะ กองสุดท้ายเป็นกองที่เราอ่านยากที่สุด เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นกองที่ฉีกจากทุกๆกองเลยนะคะ แต่ก็ถือว่าอ่ะ ลองดูทุกคนเป็นยังไงกันบ้างฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะคะ ว่าได้ฟังคำทำนายแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ วันนี้นกก็ขอลาไปก่อนสำหรับใครที่อยากได้หัวข้ออะไรเพิ่มเติมก็ฝากคอมเมนต์กันไว้หน่อยนะคะ ถึงแม้ว่า Bird Eye View เราจะเป็นช่องในเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของความรู้สึกนะคะ แต่ว่าถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากให้ทำคลิปอะไรมาเพิ่มเติมก็บอกกันได้นะจ๊ะ โอเคค่ะ วันนี้นกขอลาไปก่อนนะคะ ก็ขอให้ ไม่ว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณ แต่ขอให้สิ่งข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นเป็นเรื่องดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ วันนี้นกลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย